สวัสดีครับพบกับผมสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับพบกันอีกแล้วนะครับในส่วนของนะครับวันนี้นะครับจัดทรงในส่วนของ สี่ ประตู S พร้อมโปรแม็กซิ่งมาให้กับเพื่อนๆได้ชมกันในความสวยงามและโปรโมชั่นที่แบบเด็ดๆดวงๆนะครับมีที่ผมที่เดียวนะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์ตะคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะเดี๋ยวพามาชมในความสวยงามของรถรุ่นนี้กันนะในส่วนของตัว สี่ ประตู S พร้อมโปรแม็กซิ่ง เห็นไหมครับในส่วนของตัว S นะครับอย่างที่เพื่อนๆได้ชมกันหลายคลิปแล้วนะกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นแบบสีเทามาพร้อมกับโลโซ่อีซูซุขนาดใหญ่เลยโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์บนท้องถนนนะในส่วนของทางด้านไฟหน้าไฟหน้าเนี่ยจะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับฮาโลเจนก็คือจะออกแสงสีส้มๆนะเวลากลางคืนนะในส่วนทางด้านล่างเนี่ยจะมีในส่วนของไฟตัดหมอกนะครับอันนี้ไฟเลี้ยวนะครับไม่ได้แถมนะครับแต่ว่าลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมติดตั้งเพิ่มเติมมากเลยนะครับสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับราคาพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะลูกค้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถติดต่อแล้วก็ ขอให้นะครับแต่ตกแต่งอุปกรณ์เพิ่มเติมได้เลยนะครับอยากได้ตัวไหนแต่งตัวไหนนะครับเพิ่มเติมได้เลยนะเดี๋ยวมาชมในส่วนของการจัดทรงพร้อมโปรแม็กซิ่งคันนี้นะในส่วนของสี่ประตู นี่นะครับดูกันมุมไกลๆเลยในส่วนของการจัดทรงพร้อมโหลดนะครับโหลดหน้าสองหลังสามนิ้วนะครับพร้อมในส่วนของยางแล้วก็ในส่วนของแม็กสวยๆกันเลยนะมาชมแม็ก <coughs> ในความสวยงามของเขาเลย แม็กวันนี้นะครับจะเป็นแม็ก อาร์ วัน นะครับลายก็จะคล้ายๆกับลายเวลนะครับที่ลูกค้าต้องการนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับแม็กค่อนข้างที่จะนะครับขาดตลาดก็เลยจัดในส่วนของ อาร์ วัน ให้กับลูกค้าเลย อาร์ วัน ก็คือความสวยงามของเขานะครับออฟตัวนี้นะครับจะเป็นออฟแบบลึกเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะมีมิติในการลาดเอียงนิดนึงนะครับก็คือเพิ่มความสวยงามให้กับตัวล้อนั่นเองนะครับในส่วนของยางวันนี้ลูกค้าจัดในยางของสองห้าห้านะครับคือยางขนาดแก้มหนาขึ้นมานะครับเพื่อสะดวกนะครับนิ่มเวลาขับนะครับใช้งานนี่เลยนะครับเลือกได้นะครับหรือว่าจะเลือกยางแบบต่ำๆก็ได้นะครับยางซีรีส์บางๆก็ได้นะแล้วแต่นะครับวัยรุ่นชอบ ในส่วนของทางด้าน เดี๋ยวขออนุญาตติดไมค์ก่อนนะครับ ในส่วนของทางด้านข้างนะครับมาชมกันเลยนะครับในส่วนของมือเปิดวันนี้นะครับปกติมือเปิดด้านนี้นะครับจะเป็นสีดำนะครับแต่ว่าลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบโครเมียมนะครับเพิ่มความสวยงามและหรูหราให้กับตัวรถของ อีซูซุ ของเรานั่นเองนะในส่วนของทางด้านท้ายแม็กนี่เห็นไหมครับ กว้างลึกใหญ่น่าดูเลยนะเห็นไหมครับ อาร์ วัน นะครับลายนี้ก็สวยนะครับสวยไปอีกแบบนะครับในส่วนของแม็กเวลก็มีนะเลือกเลือกในส่วนของตัวลายแม็กได้นะครับสำหรับโปรโมชั่นของเรานั่นเองนะครับจะเพิ่มตังค์เท่าไหร่นั้นครับก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะเพิ่มไม่เท่าไหร่ครับเพิ่มนิดเดียว ในส่วนของทางด้านท้ายนะครับรุ่น S ของเรานะรุ่น S ของเราจะเป็นในส่วนของไฟท้ายแบบโคมแดงนะครับแล้วก็จะมีเส้นลายสายฟ้าแบบนี้ สวยงามกันเลยทีเดียวเห็นไหมครับ โฉบเฉี่ยวเลยนะครับในส่วนของตัวไฟท้ายทางด้านท้ายก็รุ่น S ของเราจะไม่มีกันชนมาจากโรงงานนะแต่ว่าไอตัวนี้นะครับก็ติดตั้งเพิ่มเติมในส่วนของตัวครอบโครเมียมนะครับเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถเหมือนกันนะ เห็นไหมครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว สี่ ประตูรุ่น S นะครับใครที่กำลังมองหาในส่วนของรุ่นนี้นะครับสามารถทักเข้ามาหาผมได้เลยนะครับหรือติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับบอกได้เลยนะครับโปรโมชั่นแบบนี้นะครับมีที่ผมที่เดียวนะครับที่อีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับหลายท่านบอกโอ้ใช้เงินดาวเยอะแน่เลยนะครับเกือบแสนนะครับวันนี้นะครับโปรโมชั่นจัดให้กับลูกค้าจ่ายเงินเพียง หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของในส่วนของตัว สี่ ประตูรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะครับแล้วก็จะมีส่วนของแคปรุ่น S พร้อมโปรแม็กซิ่งนะก็จ่ายอยู่แค่เท่าไหร่นะครับอ่า เจ็ดพัน แปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะ จ่ายเงินหลักพันจ่ายเงินหลักพันแคปนะครับอันนี้หลักหมื่นแค่นั้นเองนะครับไม่ต้องกังวลว่าเอ๊ะต้องต้องจ่ายเงินดาวเยอะหรือเปล่านะครับนี่เลยนะโปรโมชั่นแบบสวยๆแบบนี้เลยใครสนใจนะครับสามารถติดต่อผมได้นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับกล้าการันตีในส่วนลดและของแถมนะครับบริการถึงที่อยู่จังหวัดไหนนะครับสามารถออกรถได้นะครับไม่ต้องมาถึงในส่วนของอพื้นที่นะครับเราสามารถที่จะเจาะเข้าไปหาเพื่อนได้เลยถึงที่บ้านเลยนะครับ <laughs> ถ้าใดสนใจติดต่อผมได้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง สาม เก้า หนึ่ง สี่ นะครับสุพจน์คนน่ารักกับอีซูซุเสนียนนครสวรรค์ตาคีที่หนึ่งที่เดียวในนครสวรรค์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวพาน้องไปอาบน้ำแต่งตัวพร้อมส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วสวัสดีครับ